กราบสบายดีและสวัสดีเด้อนำพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ตู้คำปันสุขก็ได้เดินทางมาอ่าเฮือนน้องเต้าเนาะหรือว่าอ่าแม่เพิ่นมาหาแม่เพิ่นมื้อนี้พี่น้องอ่าก็มาบอกเรื่องอาการหรือว่าผลตรวจอ่าน้องเต้าเนาะมา ให้แม่เพิ่นฟังเพราะว่าแม่เพิ่นกันรุ่นถ้าติดตามก็โทรถามตู้คำตลอดเนาะอ่าว่าเป็นจังไดจังไดผู้ผลและบ่เพิ่นว่าเนาะอ่ากะคือสีได้ฮู้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็มาบอกข่าวดีเพิ่นนํแล้วก็มาถามเรื่องเพิ่นปวดฟันแล้วก็เรื่องเป็นไข้แน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปหาหมอไปลบแขวมาแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนเข้าไปก็ตู้คำฝากหน่อยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สิเป็นจังใด สิผลออกมาจังใดกะ ไปเบิ่งไปรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปไปกันเลยพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตัดภาพมากับอยู่หน้าบ้านเพิ่นเลยพี่น้องเลยอ่านี่เรือนน้ำเต้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าห้องน้ำห้องน้ำเพิ่นสิเฮ็ดข้างในเพิ่นว่าแจนี่เพิ่นว่าพี่น้องทางลูกสาวผู้อยู่ไทยมาจากได้หมองนี้เพิ่นว่ามันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นหน้าบ้านพี่น้องทางเขานั่นก็เป็นหน้าบ้าน อ่าโอเคพี่น้องเมื่อกี้จุดไปจักหน่อยอืม
อ่าน้องเต้านะคิดว่าสิเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดอยู่
คุยเรื่องของน้ำเนาะเมื่อกี้เนาะ
มุมหัวเสานี่เนาะอ่าอยู่มุมหัวเสานี่โต๊ะ
โดยตู้ สบายดีนะตู้
สบายดีสบายดีทุกคำ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวกลับกล้องข้างหลังก่อนพี่น้อง
อ่า
อ่ะนี่ตู้นี่มุมนี่เนาะตู้เนาะ
แมน
ที่จะเอาง่ายเสามานี่เนาะ
แมนมันเหมาะเลยหมองนี่นะ
อ่าลุงลุงเพิ่นก็เห็นดีเด้
แมนแมน
ลุงเพิ่นน่ะอ้ายของแม่เพิ่นนี่เนาะ
แมนแมนว่าเฮ็ดหมองนี่แหละเราอะ
อ่า แมนนี่นี่โต้คำว่าเขาเฮ็ดอยู่หม่องนี่นะมันบ่ได้มีพื้นที่เลยโต้
แมน
เด็กเดี๋ยวมันจะป้อหอมๆหนึงเนาะเอาเบิ่งคือสิกว้างมันบ่ได้กว้างเลยครับจักอันใดสิท่อเนาะท่อให้กะตั้งเสาตั้งหยังมันสิติดกับเพื่อนด้วยพุ่นแหล้วเนาะ
แมน
กับเพื่อนเพิ่นน่ะ
พื้นที่มันบ่ได้บ่ได้
อันนี้พี่เนาะถ้าว่าพื้นที่มันได้นี่คำว่ามันกว้างแบบนี้ตัวชิดสิเฮ็ดอยู่มุมนี่แหละอยู่มุมนี่แหละ
แมน
ถ้าว่ามันกว้างแบบนี้น้องไงเนาะถ้าว่ากว้างแบบนี้นะอ่าคิดว่าสิเลือกเอา เอาทางนี้ดีกว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดตังนี่เนาะบ่เป็นหยังเอาเฮ็ดอยู่มุมเทิงนี่ก็ได้ มุมนี่เนาะ
ได้คือกัน
มุมนี่ก็ได้คือกันพี่น้องเนาะแล้วก็
แม่น
ปัดเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอนาคตก็เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนขึ้นก่อขึ้นมาติดกับห้องน้ำเลยก็ได้เนาะนี่
แม่นแม่น
ยังคักเนาะ
เห็นคัก
แต่อีกอย่างมันก็ซื้อกับได้น้ำมันซื้อมาทางนี้มันจังบ่ได้ดึงสาย
ทางอ่าได้น้ำ มีแต่ดึงตรงมาเลย
แม่น
แม่น
อืมประมาณนั้นพี่น้อง
ง่าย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 
เนาะหรือว่าพี่น้องคิดว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเอาคอมเมนต์อีกเนาะตัวเนาะ
แม่น
เอาสิฟังคำคอมเมนต์ของหลายคนเนาะ
โดย
อืมไปตู้ขึ้นไปดินนะแม่เพิ่นไป
ไป
อ่าเบิ่งผู้คำนี่คือชียังเมื่อยอยู่เนาะไปมาด้วยว่าเช้าหรือบ่เช้าเมื่อยหรือบ่
เช้าแล้วเนาะไข่ก็หายแล้ว
อืมยอดวิวยอดคนขึ้นเท่าไดติดตามไปนะ
ขึ้นได้อยู่เจ็ดพันปลายเนาะ
อ่าสิฮอดแปดได้ปะจักบ่
รวม ยังยัง
อ่าก่อนไปเท่าไดก่อนไปคนติดตาม
ยังเก้าร้อย ก่อนไปประมาณ อ่า ตอนนั้นห้าพันเท่าไหร่ก็
อ่าขึ้นเป็นพันเลย
แม่ห้าพันหน่อยๆ
โอ้เก่งๆพี่น้องเอ้ยเอาปาดูปะ
ไป
เป็นมัดอย่างเงี้ยนี่ก็จะใช่
มีแนวมาจากเนาะ
จังว่าเอ๊บเอาเออแปลกมือนี่มีคนเนาะ
เอา เงียบเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้สบายดีเด้อแม่เต้า
อ้าวสบายด
เอ้า
ี
อันเอ่อมื้อนี่คือแปลกยังบ่บ่หรือว่ามาแต่ตอนเช้าคนบ่หรือว่ายังบ่มีไผมา
มา
โอ้ยบ่เห็นไผมาเลยก็ดีไปแนวหนึงได้นี่เนาะเพิ่นจึงได้พักผ่อน <laughs> มันเด้อตั้งกล้องก่อนเอานี่เข้าเลิกๆเด้ออย่ามันตกเออเออนี่แค่ก็ได้ โอเคอ่าถามยังตู้ถามแม่น้องเต้าถามดู
อืม
ให้เจ้าถามก่อนเอา
ก่อยบ่
เอาเจ้าถามก่อน
ถามหนึ่งเต้าเมื่อวานนี้เราไปถอนฟันบ่วานนี่
ฮะ
อืมโรคแขว
โรคเขว
แก้ว
เช้าบ่บ่เจ็บบ่ปวดบาดนี่
เราอยู่
เออ
แต่เพิ่นเอาเอายาได้มาให้กินต้านเชื้อกับปลาร้าเนาะแม่นบ่
อืม
ตามเชื่อกับยาปลาร้า
ทิศหนึ่งเพลมันจังยุ่ม
แก้ปวด
แผลเท่านี้เนาะ
แผ่เฮาลกแล้วหูแขวเฮาแล้ว
อื
เพื่อนที่ยุ่มไปตัวเอ้ย
ม กินข้าวกินข้าวได้ปกติบ่
ได้อยู่เฮาบ่ได้กินพริกกินหยังได้เนาะ
มันสิแสบเนาะ
แซ่บ
เพิ่นขลามเด้เพิ่นให้ขลามทิศหนึงจังวะ
อืม ครามทีหนึ่งพุ่นน่ะ
ของเค็มของดองเนาะ
เออ
กินให้เพอแห้งคำว่าเป็นไปได้นะให้กินแต่อันนั้นก่อน
อันใดตุ
ข้าวเปียกพ่อข้าวเปียกข้าวเปียกหรือว่าโจ๊กพวกโจ๊กพวกอย่างอะนะ
อืม
พวกแบบว่าบ่ได้หย่ำแห้งอะนะ
อื
อ่า
ม ของเลวเนาะบ่ได้กันได้
เพิ่นเจ้าไปกับไผอะนะ
ว่าน้องชายพาไปกวด
อ่า
น้อง
ขี่รถจักรไปบ่อื ม
เกี่ยวจัก
น้อง
คิดว่าทุกคำพาไปทุกคำคือหู้อยู่นะ
เขาคอยมาหาแล้วเพิ่นตอนแรงเด้
อื
เห็นแต่น้องเตอเนาะอยู่
ม โอ้อืมผมเป็นเนี่ยมึงสะเฮือนเป็นแต่ญาติให้ดูนี่
คือเอียงบ่
เงียงแห้งอะไรเนาะเบิ่งเด้อเงียงแห้งอะไรได้โอ้เชเลยนี่เนาะ
แม่น
อืม
ปลั๊กไฟได้ปกติแต่บ่ปลั๊กไฟน่ะเออ
ของเราว่าเอามาใช้หอยบ้านเนี่ยเอาหัวมาใช้
เออ
คือว่าเกือบไผใหม่เฮือนพุ่น
มันแตกเนาะ
มันแบบมันเราเสียบพลานเขาหลังจากเราตัดนะหลังนั่นน่ะ
มันมันมัดนะเนาะ
มัดแม่นแม่น
อันนี้ได้ไผใหม่เฮือนคนนะยามอันคนบ่อยู่เฮือนนะอ่ามีคนจุดคนอย่างนั้นโมแมนนี่แหละเขาเอิ้นว่าไฟฟ้าลัดวงจร
แม่น
มันแตกยับคนบ่เห็นนะ
เราเสียบปักเสียบกำลังตัดตัดมันกระลานมันได้หลังสะ
อ่า แล้วมัน
ถ้าคนบ่อยู่เสียไปแฮง
ที่แรกนะมันสิมันสิไหม้กระดานมัน
อ่า
ไหม้กระดานเปื่อยมันคุลงคุลงเลย
ไหม้เบิดบัด
ลุกบึนบึนบาดนี้
โอ้เกิดเป็นไฟเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเฮเฮือนนี่เฮเฮือนไหม้ครับ
เนาะ
ยันเอาบ่ทันยามลมอีก
อืม
อืมโทรหาลูกสาวอยู่บ่
โทษชาติโทษไปใช่ไอ้กึมมันหมดติด
บ่ติด
ติดอยู่เนาะของบ่ฮับเห็นมีเวียกว่าวะ
อื
ตืดตืดอยู่
มหรือว่ายังยันพระยันมีเวียกหรือว่าพากัน
ยังบ่ว่างเนาะเทื่อก็แม่น
ยังบ่ว่างหรือว่ากินข้าวกินน้ำไปจักตอนเช้า
อืม
โทษแต่เช้าเติบบ่
เช้าเติบเช้าเนาะ
โอ้ยเทื่อยังบ่ตื่นซ้ำ
ตอนนี้หนึ่งข้าว หนึ่งข้าวชุกนะ
เจ้าก็เบิ่งคลิปนำบ่ติดตามนำอยู่บ่
เบิ่งอยู่
อ่าผลกวดออกมาได้ได้เจ้าเบิ่งอยู่บ่ตอนผลกวดนะคลิปผลกวดนะ
เบิ่งบ่
แต่ตอนขวดออกมาน่ะไปชิโน่ท่านได้มาเห็นจักวานอยู่
ยังบ่ได้เบิ่งยังมาจักเมื่อคืนนี่ได้เมื่อวานนี่เจ้ากึมเอาลงนะ
อื ม
อืม
ผลกวดออกมาเนี่ยเจ้าเบิ่งอยู่บ่ตุ
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งข้อยก็หลับ
อื
เห็น
ม
มาก็หลับ
แดนออกมาแต่ฮุกอันไปร่อนคิ้วขาเขาหมอนหวานได้วะ
เออแม่นแม่นเบิ่งอยู่
อันเบิ่งสิว่าผลกวดสุฟัง
อ่ะเนาะ
เราก็ได้เราก็ได้โทรลงมานำเสากึมตืม
อืม
เพิ่นว่าจังซี่ <coughs> เพิ่นว่าโรคที่เพิ่นเป็นนะก็คือโรคแบบว่าคล้ายๆอ่ะป่วย ป่วยทางจิต ระบบประสาทนั่นแหละ
อื
เกี่ยวกับระบบประสาทนั่นแหละบ่ได้มีแนวอื่นดอกสมสมองกับบ่ได้ว่ากระทบกระเทือนหรือว่าล้มหรือว่า
ม
อ่า สมองเสื่อมสมองอย่างดอก มันเป็นแบบว่าเป็นโรคที่แบบว่าเราต้อง อ่าได้เอาใจใส่แล้วก็เวลาเราเว้าเราจานะเราต้องเว้านำเพิ่นดีๆม่วนๆมันก็คล้ายเด็กน้อยหั้นนะ
เว้าเว้าบ่เว้าดังจังซี่บ่ตู้
บ่เว้าดังเว้าอ่าอีหลาอีนางเว้าแบบยั่วเอา ว่าคำว่าเขาเว้าแฮงเว้ากระโชกกระซากเสียงใส่นี่แฮงระบบประสาทอันความคิดเขานะแฮงสิแบบว่าเฮาหายเฮาอย่างใด
ชูนขึ้น
มันสิไปโดยที่ เห็นบ่สิมักเครียดมักหายให้แม่เลยนะ
อืม
บางเทื่อยันอ่าก็เข้าใจแม่มันนะแม่แม่ยันแม่เพิ่นบ่เข้าใจโลกแบบนี้เนาะแต่เก่าเนาะอ่าอยู่นำกันก็เฮาเว้าเฮาบอกบ่พังนี่เฮาก็จะให้ในเนาะลูกเนาะ
อยากให้อะ
เฮาก็ให้เฮาก็ลงตีเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าลูกเฮาเป็นไรเนาะบางเทื่อ
เออเออ แม่น
เฮาเมื่อยเด้คนเฮาก็พี่น้องอ่ามีแต่หมอเพิ่นแนะนำว่าก็ยามให้อดเอาบัดนี้แต่ว่าเพิ่นก็ซักยาให้เข็มหนึงมันสิกุ้มอยู่เดือนหนึงและกินยาพร้อมแต่เพิ่นมันสิปัวคอยปัวน้องเพิ่น
อืม อืม
และเพิ่นอาจจะยังบ่ได้ให้กลับ เพราะว่าเพิ่นสิอันรอเบิ่งอาการพี่น้องเอ้ยอันแม่น้องเต้าเอ้ยรอเบิ่งอาการว่าอ่าในระยะเพิ่นนอนอยู่พุ่นทิศหนึ่งหรือว่าสองทิศหลังจากที่ว่าเพิ่นได้ซักยากับกินยาหั้นนะถ้าเพิ่นดีขึ้นไวกะหมออนุญาตให้กลับมากะได้มาเพิ่นก็บ่อยากให้มาเพราะว่าช่วงแรกนี่แม่นอยู่ว่าเฮาซักยาเฮากินยาหมอว่านะ
อืม โดย
เพิ่นสิได้กลับมาเจอกับอ่า สิ่งแวดล้อมเก่าๆ
ไม่ใช่แค่นั่นอีกลามโชอีก
เออ
แม่นภาพเก่าๆยันมาเห็นโซ่เห็นหยังกัสิ
คิดอีก
คิดอีกยังสิแม่บ่ยังว่าบ่ได้ลามบ่หยังแต่ยันคิดไปก่อน
อ่า อ่า
อันเพิ่นก็เลยว่า อ่า ให้เบิ่งอยู่พุ่นก่อน
ให้
อยู่น้ำเอื้อจีน่าก่อน
อืมอืม
อยู่เฮือนเอื้อจีน่าให้เอื้อจีน่าบำบัดนํกินยาไปนํอ่าแล้วก็สอนเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นลืมนะว่าลืมมันทางเฮือนเฮานี่เออโซ่เอาออกแล้วบ่โซ่อยู่แต่
ยังยัง
ยังอ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะมึงว่าจังใดถ้าฟังคำตอบจากสาวกึมว่า ว่าเพิ่นดีเพิ่นเศร้าข้างแน่โอเคมากอะเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเห็นเนาะ
แม่น
โซ่เนาะย่านคล้ายๆมันตกใจได้มาเห็น
ตื่นนะยันผูกอีกยันมัดมาอีกก็หัวมันอยากไปนะเนาะ
แม่นอืมอยากมาบอกให้แม่ว่าบ่ต้องเป็นห่วงเนาะเพิ่นอยู่น้ำสาวกึมเพิ่นอยู่น้ำเบิดจีน่าอ่าบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเรื่องคำมีแต่เฮาสิจัดการให้คิด
ห้องน้ำนี่บ่ตุ
แม่นเรื่องมาเกี่ยวมาเรื่องของน้ำอันนี้ที่แรกคิดว่าสิถ่าให้น้องเพิ่นมาจังเฮ็ด บางที่เฮาอาจแล้วเวียกเฮานี่เฮาสิเฮ็ดให้ก่อน
เฮ็ดก่อน อ่า จัดเลยเปิด
เฮ็ดให้ก่อน เลือกบ่ให้ถามแม่เพิ่นอีกก่อน
จัดเลย อืม
คิดว่าเอาทางใดดีเจ้าว่า
เรื่องแรกเพิ่นทั้งลุงก็ว่ามักทั้งนี้ผัวป้าก็ว่ามักทั้งนี้ว่า
มัก มักทางเสานี่เนาะ
อืมทางเสานี้แกนี่หลายเสียงเนาะหลายเสียง
อ่า ให้เสียงแล้ว
แล้ว
ตกปองนี่
พี่น้องเอ้ย
ลูกสาว ลูกสาวอยู่พุ่นเหมือนว่าตั้งรักไพ่ผัว
อืมมันจะเป็นหน้าบ้านทางนั้นไว้
อืม หน้าเฮือนเจ้าทางนั้นนะ
อืมหน้าเฮือน
ตัวมักทั้งได้สาม
เห็นบ่เฮือนทาง อืมทาง
ป้าตัว
แมน ทางหลังแท้เออ
เนาะ ทางหน้าอันพันหน้าเฮือนตัวเนาะขี่รถเข้าขี่รถออก อนาคตเทื่อลูกเต้าเฮาเพิ่นหาเงินเพิ่นได้เพิ่นมี
แมน สมมติอยากให้ตูบน้อยอยู่หน้าเฮือนนั่งค้าขาย
หรือว่ายังมีแขกอ่านี่ตู้ขายห้านขายเครื่อง
อ่า อ่าได้ อืม
หรือว่าว่าไงยามเพื่อนเฮามันมีงานมีหยังทางหน้ามันก็สิเป็นบอนโต๊ะบอนเต็นตั้งเด้
แม่นงามงาม
อ่า
ใต้ทางอีก
ห้องน้ำพี่เฮากะมันก็มี
แบบทางหลัง
ทางหลังเฮือน อ่าเพื่อบัดเจ้ามีเงินมีคำมีอนาคตก็เฮ็ดกำแพงขึ้นเด้
เกาะต่อมา
ผู้ลูกว่าแม่เอ้ยว่าเฮ็ดทั้งนั้นมันสิมันสิบ่มันสิใส่กับห้องน้ำเขาแม่พวกมีเขาแม่ถาวันยันบ่ถือกันผัวจะเอายาวทั้งนั้นผัวลูกสาวคือนะแต่ลุงว่ามันบ่มินเนาะผัว
ก็ อืม
บ่มีบ่มี
เอาทั้งนี้แหละผัว
บ่แม่นบ่แม่นบ่เป็นหยัง
อย่ามาอย่ามาเฮ็ดห้องน้ำทั้งนั้นมันไหลเขาเฮือนผู้ทั้งนั้นทั้งหลังมันว่างอยู่พุ่นน่ะ
ทางใด เฮ็ดทางนี้บ่หรือว่าทางพี่ทาง
ว่าเฮ็ดตะกี้ว่าเฮ็ดทั้งนั้นว่ะ
เอ่อทางนั้นบ่เฮ็ดทางนั้น
อืม
ที่เฮ็ดอยู่พี่
คิดว่าบ่เฮ็ดแล้วมันจ้อๆมันบ่มีพื้นที่เฮ็ดเลย
อืม
อืมมันว่าสิไหลเขาเฮือนหมู่ผัวนะ
มันคาเฮือน แม่นแล้วก็ไร
อืม
อืมมันสิผิดกันว่ะ
นี่เฮาเฮ็ด เอาเฮ็ดชนนี่แหละเฮาก็ขุดใส่ห้องเอาขุดใส่ท่อได้ดุหรือว่าใส่ท่อเอา ท่อน้อยๆแล้วก็ขุดขุดไปขุดอันน้ำให้มันไหลผู้ใดออกผู้มันบ่ซึม มันบ่ซึมนะว่าตู้คำว่า มันก็บ่แม่นดอกน้ำเฮาอาบอะเนาะ
ซึมกับบ่ลงซึมลึกปานนั้นดอก
อันนอกจากคันว่าเฮาตั้งของวิทย์ชื่อกับน้ำแบบมันมันอันนั้นแท้เนาะ
แม่น เออแม่น
อันนี้เฮาขุดห้องให้น้ำไหลชื่อนะเฮาก็สิคูณขึ้นถึงสูงเวลาเฮ็ดเฮาก็ให้เพิ่นนั้นอ่าอาจจะเอาดินเข้ามาถม
อืม
ให้ห้องน้ำสูงขึ้น
มันสูงหน่อยหนึงมันก็ไหล
สูง ให้น้ำไหลลงไปพุ่นเลยพี่น้องไงเนาะอ่าเนาะมีข่าวดีอยู่
แม่น
เรื่องของน้ำเรื่องเฮือนกะ แต่บ่อยากเว่าก่อนให้เชียดของน้ำก่อนซะ
แม่น
อ่าเรื่องเฮือนนี่เพิ่นให้รีโนเวทใหม่
อืมเฮ็ดใหม่สูตรใหม่จังซี่บ่ตู้
สูตรใหม่ตั้งเสาใหม่
อืมแม่นแม่น
กบใหม่เหลาใหม่ตัวใดเป็นป้องเป็นหู้แป้นปื้นนี่เพิ่นว่า
ออก
เพิ่นสีตัวเอาตัวใดบ่พอก็ซื้อแป้นใหม่มาใส่
มาใส่โอ้คือแบบ
เฮ็ดนะเหลาใหม่กบใหม่
เฮ็ดทรงใหม่เนาะ
แม่นจอชงเก่านี่แหละ
งาม
แต่ว่าบ่ให้แบบแป้นก็ให้มัน
ให้คักกว่านี้
งามๆอะนะแม่น
อ่า
แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าว่าให้ของน้ำสำเร็จก่อน
โดยโดยโดย
อ่าอ้ายใหญ่เฮาอ้ายผู้ที่เฮ็ดเทือนให้ชาวบัว
อ
ผู้ที่ซื้อืดินซื้อดอนให้เด็กน้อย
ม
ลูกกำพร้าอย่างนั้นแหละทุ
โดยโดย
แต่เพิ่นหลายทางเลยพี่น้องเข้าใจเนาะเดี๋ยวนี้นี่ยังเฮือนชาวบัว
น้องกุ้ง
น้องกุ้ง
น้องก้อย
น้องก้อย
อ่า
น้องกีฬาอีก
แม่น
อ่าแต่ว่าเพิ่นเห็นทางนี้ลำบากต้องต้องการกับเพิ่นแต่ว่าแต่แต่ว่าเฮือนนี่ยังนอนได้อยู่เพิ่นว่า
เพิ่นก็ซอยเล็กๆน้อยๆก่อน อ่า
เอาห้องน้ำก่อนเนาะห้องน้ำนี่ก็ยังแล่นไปพุ่นอยู่ว่าแต่ละมื้อ
พูดแหน่
ป่าพุ่นแหละเนาะ
อืม
ป้าเพิ่นผีซ่าเพิ่นแหน่
มาแค่นั้นว่าสิคอคอเข่าน้ำมูกะเกรงใจเนาะเข่าเรื่อยกันเนาะ
เขาเขาหมู่กับเขาร่ำเทือร่ำไหลนะเขาเรื่อย
อืม
ของหมูเนาะท่านเดียวของหมูอะแต่หมูบ่อยู่ก็บ่ได้เข้า
อืม
เถื่อของน้ำใกล้ที่กับเขาไปให้ไปหน้าก็ใช้กิเจได้แบบนี้มันที่ผ่านไว้เนาะ
อ่าเพิ่นก็ใช้กระแจไว้บ่
เออ
โอ้
เพิ่นก็ล็อกไว้เลยเนาะ
ล็อกแล้ว
อื ม
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็เกรงใจเนาะขอน้ำเพิ่นหลายกับพี่น้องเอ้ยอ่าแม่นอยู่
แม่น อืม
อ่าคือมื้อเช้านี่ก็เห็นชาวกึมเอาคลิปนั้นน้องเต้าลงอยู่แต่เช้าได้มากันล่างถ้วยล่างบวง
อืม
อืมว่าจมว่าอยากได้โทรศัพท์บัดนี้ว่า แบบนั้นได้ลูกลูกแต่ว่าน่าเห็นใจบ่คันเช้านี่เฮาก็ซื้อให้ใช้บ่บ่ปัญหาดอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยังคือคือเด็กน้อยหั้นนะเดี๋ยวนี้นะท่านหมอเว้านะสมองเพิ่นนะทุก
อื
แต่ว่าเห็นอันนี้ก็อยากได้
ม
เห็นอันนี้ก็อยากได้สินะ
เห็นนี่นั่นอย่างไรเห็นนี่อย่างไรชาไปเนาะ
อ่
แม่น
ก็พาเพิ่นไปพาไปตลาดว่ะ
า แมน
ไปซื้อของอะเนาะ
อืม
คล้ายๆเด็กน้อย
ยังก็
แม่น
ยังได้มันบ่จักว่าบ่มีบ่มีเลย
อื ม
เด็กน้อยแบบสมองนั่นเนาะ
อืม
แม่นคล้ายๆเฮาพาเด็กน้อยไป
ภาษาอืม ตลาด
อืม
เลาะลิ้นบุญด้วยตลาดเลยเห็นเครื่องลิ้นเครื่องหยังนี่นะ
อยากได้อันนี้อยากได้เนาะ
อืมแมนสมองเพิ่นคือว่า แต่ว่าเป็นเป็นคนฉลาดได้คนรู้จักจื้อ
แม่น จื่อจำ
จื้อเบิดแต่ว่าบางเทื่อมันยามเวลามันสิขึ้นในโลก มันสิกำเริบนี้ตัวชิดยังคิดเป็นห่วงในคำว่าน้องเพิ่นมานี่ อันนี้เว่าบ่ได้แบบว่าว่าห้ามให้ท่ายมันอย่างเด้อพี่น้องบ่ได้เว่าห้าม อันนี้เว่าเพื่อไว้แบบว่าคันน้องเพิ่นกลับมาเฮือนนี่ยันน้องเพิ่นสิบ่ได้พักผ่อนเลย
อืม
หลายคนสิถามให้กำลังใจเพิ่นมาถ่ายคลิปมันแหละแล้วหมอนี่เพิ่นว่าว่าเพิ่นพยายามให้น้องเพิ่นอยู่แบบสบายสบายบ่
ร่าเริงบ่ต้องซีเรียสหยัง
แม่บ่อยากให้เว้าบ่อยากให้ถามหลายบ่อยากให้กระทบกระทั่งหลายในสมองเพิ่นมีแต่ให้น้องเพิ่นอยู่แบบสบายสบายไปหั้นนะอ่าวันหนึ่งจะได้ผู้นี้มาถามอย่างซี่หูไม่ไม่ถามอย่างซี่
มันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้บัดนี้ความคิดความนั่นเนาะ
เปลี่ยนไปเลยเลย เว้าเพิ่นก็สิเว้าไปเลยเลยคืออยู่ในเฮือนนี่แหล้ว คือแบบเจ้าเห็นนะอยากเว่าไปเรื่อยๆก็เว่าอ่า มันเลย
เพราะว่าคำถามแต่ละคนมันบ่คือกันเด้
อยากให้เพิ่นพักผ่อนหลายๆเลยก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เนาะเป็นห่วงอยู่เป็นห่วงนั้นเรื่อง YouTube เฮานี่แหละพี่น้องก็บ่ได้แม่นว่าเว้าห้ามกันดอกพี่น้องแต่เป็นห่วงย่านน้องเพิ่นพักผ่อนบ่เพียงพอ
มันหลายเนาะ
พังเบิ่งพังเบิ่งหมอว่าคำเพิ่นหายไว้กับประมาณสองอาทิตย์คำว่าอาการเพิ่นดีขึ้นซากอะเป็นเดือนพุ่นแหละ
ได้อยู่พุ่น
ในอยู่พุ่นว่าอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเข้าไปหาหมอเทื่อหนึ่งนะ
แม่น
ว่าคืออันสาวตาว่านึกว่าแม่บ่เป็นห่วงลูกก็เป็นห่วงอยู่เนาะไผสิบ่เป็นห่วงว่ะ
แม่น
โอ้ยช่างเว่าแท้ไผเว่าบ่เป็นห่วง
ไผ ไผเว้า
บ่สาวบุญตาเฮือนนี่แหละสาวบุญตาไปถ่ายค้ลิปเพิ่นมาถ่ายว่านี่ก็บอกคำไผ
โอ เพิ่นว่าแม่บ่เป็นห่วง
อืม
เออ
ไผสิบ่เป็นห่วงลูกเนาะอื
เป็นห่วงแหล้วเนาะ
มเพราะว่ามาก่อนก็อยู่น้ำชาวกึมเด้น้ำพิจีน่าเด้
อื ม
น้ำ
เพราะมันผู้ใหญ่ใจเป็นหยังแล้วเพิ่นว่า FC แม่นมาแม่ก็คือบ่เป็นห่วงลูกว่าซั่นนะ
อืมอืม
เอ้าบ่เป็นห่วงแบบใดเจ้าคือบ่ถาม
มาพาลูกมาเยี่ยม
แม่ก็บ่สบายเนาะเป็นไข้เจ็บแขวอีก
แม่น
อ่าอยู่พุ่นกับสามคนเด้อยู่พู
โอ้ยสามคนสี่สี่คนอืม
ไม่แซงอีกเนาะ
สาม
วัดพี่น้องทั้งมุกดาหารอีก
พี่น้องทั้งมุกดาหารอีก
โอ้ย หลายต้องห่วงดอก
จะก็มีแต่ว่าบอกเพิ่นรถว่า
แม่น
อ่าเฮาก็ได้แจ้งในคลิปเนาะบ่มีแม่คนใดหรอกบ่เป็นห่วงลูกนะเนาะ
แม่น
แม่ก็เชื่อเพิ่นน่ะก็เชื่อใจเสากึมพี่น้อง
แม่น อีกอย่างแม่เพิ่นไปกะ เห็นแล้วว่าอยู่พุ่นเนาะการอยู่กันกินกับพี่น้องท่านนั้นก็ต้อนรับดีก็คือ
ก็มาผิดชอบเนาะ
ความผิดชอบอีกอย่างน้องเพิ่นก็บ่ได้คืออยู่บ้าน
บ่ได้ดื้อคืออยู่บ้านเฮาเนาะ
บ่ได้ดื้ออยู่อ่าแม่ก็เลยว่าโอ้ก็เป็นห่วงทั้งบ้านแน่ครับบ่สบายปวดฟันปวดหยังแน่
โอ้ เพิ่นว่าว่าแม่นี่บ่เป็นห่วง แม่ตอบได้ได้บัดนี้
แม่บ่เป็นห่วงว่ะก็เป็นห่วงอยู่ว่ะเนาะไผจะเป็นห่วงว่ะ
อืมโดย เออ
ลูกเนาะ
เออ
อืม
ว่าบ่บ่ถือได้บ่นั่นน่ะเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ถึงมื้อใดเพิ่นสิกลับมาว่ะจักแล้วว่ะบางเทื่อก็เป็นทิศเป็นชองจัก
เพิ่น แม่น
อืม
ก็พังเบิ่งอาการว่ะ
เพิ่นมีบัตรบ่มีบัตรก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นก็ไปแล้วแล้วเนาะคันมีบัตรคันนั้นว่ากินฮอด
อืม แม่น
อ่าน้องมะนาวน้องเต้าก็ได้
แม่นอีกอย่างเพิ่นก็ไปกับคนบ้านเฮาอยู่แถวกึมอยู่เนาะ
แม่นสิว่าเว้า
อืม
อ่า
บีบให้แม่เอาน้องเพิ่นมาบ่ได้ได้น้องฉันสิว่าน้องเพิ่นไปปัวเนาะ
แม่น
อ่าน้องเพิ่นไปรักษาสุขภาพเลยเราต้องเข้าใจแบบนั้นเด้
แม่นแม่น
เราต้องคิดเห็นชีวิตของน้องเพิ่นเนาะอนาคตของน้องเพิ่นดูแลแม่อยู่ทางพี่เพิ่นก็เบิ่งเฮือนเบิ่งชานเพิ่นก็คอยโทรเฮานี่แหละโทรให้
แม่น
เนาะโทรให้ติดตามน้ำให้เพราะว่าแม่อยู่กะก็เพราะว่าคันนอกจากว่าน้องเพิ่นจะหาอยู่ อันนี้น้องเพิ่นก็บ่ได้ดื้อบ่ได้ห้ามว่าเอ้ยแม่อยู่น้ำสิบ่มือมือสิมาน่ะเพิ่นว่านั่นแหละ
บ่เนาะเพิ่นก็
เมื่อรถบ่
เมื่อก่อนว่ะ
เมื่อเออเมื่อก่อน
เอ
คันได้กวดอื่นเลยสิเมื่อ
อ เพิ่นว่าอันใดห้าม
อ่า เพอเพิ่นก็เห็นแม่เมื่อย
อื
ปวดกระตนกระโตอยู่พุ่นแหละมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
ม อ
มันก็อืยาก
ม
มันลดลางหลายเด้ตู้อืม
เอาเอาเอาบุญวายเนาะ
อ่ามันก็เลย แกแกคือสิเบิ่งสภาพแวดล้อมแหละโอ้แม่แม่แม่คือสิบ่มักอยู่เนาะแบบนี้นะในความคิดของน้องเต้าก็เลยว่าอ่ะแม่เมื่อก่อนกับเมื่อสิอยู่กับไอ้กึมจนได้พบหมออ่าน้องมันก็ได้มาส่งฮอดด่านเนาะมือมากันเนาะ
เออเออ เลย อ่า
อ่า
อ่ะก็มีบ่หลายคนดอกแม่น้องเต้าเอ้ยคิดแบบนั้น คิดว่าคัน
อืม
FC ก็ได้ อ่าส่วนหลายเขาสิเข้าใจเนาะเขาเบิ่งจากคลิปเฮาคลิปตู้คำคลิปเสากึมหรือว่าคลิปหลายคนก็สิเข้าใจเนาะ
แม่น โอ้ยเพิ่นแต่ผู้เบิ่งเพิ่นก็คำว่าแม่นี่เพิ่นฮู้แล้วได้ตุ
เนาะ
แม่น
อ่าประมาณนั้นหันแม่นเพิ่นประจักษ์โทรมานี่
ไปงาม
เบิ่งดูฮะ
ดู
แม่นบ่ฮะ
จักไปน่ะแม่นจักไหน
ผู้สาวบ่จักผู้สาวเจ้าบ่จักนี่
ว่าเสากึมบ่
ไปถึงเฮ้ยบ่
ถ่ายคลิปอยู่เด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อบอกเพิ่นแน่
ฮัลโหล ถ่ายคลิปอยู่เลย
ฮัลโหลว่าว่ารถแล้วว่ารถแล้วฮัลโหล
ไปนะ
อ้าวไปซับ
วาง วาง
แม่นบ่เธอเอ้ยกึมบ่โอ
แต่คือมาเพิ่นก็นี่แหละพี่น้อง
้
เพิ่นก็โทรมาตลอดเนาะเพิ่นก็โทรมาตลอด
แม่น อืม
อ่า เพิ่นก็โทรมาบอกอาการหรือว่า ให้อ่า
แม่ทำฮู้นำตลอดเนาะ
แม่ฮับฮู้นํตลอดนี่เนาะ
อืมเพราะว่าแม่แม่ก็โทรไป แม่ก็เมื่อเช้านี่ก็โทรไปแล้วเทื่อนึงก็
อ่า บ่ต้องเป็นห่วงเนาะบ่ต้องเป็นห่วงเฮาก็ยังโทรหาเพิ่นตลอดคือกัน
อืม แม่นเฮาก็มาหานี่
เพื่อสิแจ้งมาแจ้งข่าวเพิ่นแต่ละมื้อนี่
แม่นแม่น
อ่าเอาประมาณนี้เนาะอ่าฝากบอก FC นำกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าเนาะแม่เพิ่นบ่เป็นห่วงลูกชาวดอกเพิ่นอยู่น้ำสอบกึมบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
โดย
ประมาณนี้ มีหยังอยากฝากบอกหลาย ๆ คนบ่เพิ่นให้กำลังใจเฮา
ถามไว้ได้ เรียกผู้ขาเนาะ
<laughs> เข้าใจหั้นแหล้วเนาะ
เออ
แม่นครับขอบใจนะเนาะที่มานั่น
เออเอา เล่มอันนี้บ่ลกมือวานนี่เล่มนี้
นี่เบิดชามเลยทั้งรูมทั้งนี้มันมีสองเด้ทั้งเทิงเด่นหนึ่งเป็นชาม
อ่า เอาเอา
ตะกี้
อืม
เอา
ว่าเอาออกช้องมาบ่เพิ่นบ่ได้ก็สิติดกันคือเก่าอีกเพิ่นว่าเอาออกเบิด
เนอะ
เงินเบิดหลายบ่วานนี่
เบิดสามแสนไป
สามแสน
อื ม
สี่แสนสามสิบบ่ค่ายาเด้เนาะ
สี่แสนสามสิบเนาะอืม
ค่า ชื่อยาเพิ่น
เงินที่เพิ่นมาช่วยเหลือนี่บ่
เงินนั่นนี่แหละอันน้ำเพื่อนนี่แหละเงินนั่นเพิ่นผูกแขนน้ำเต้าผูกใส่ใส่คลิปใส่คลิปได้เก็บเมียน
อ่า
เออผู้แคน
เพราะว่าเงินเพิ่นช่อยมาเป็นก้อนยังบ่ได้มีไผเอามาให้บ่
ยังบ่มีนะ
อื
อืม
ม
เราเจ็บผมก็บ่ไหวเด้
ก็ถือว่ายังไม่ได้ใช้เนาะ
หากเพิ่นว่าสิมอบให้บ่าวเตียงกับพังเบิ่งเนาะบ่าวเตียงก็มาได้เพิ่นคือสิเอามาให้
แม่น
แม่เพิ่นเนาะหรือว่าเพิ่นสิช่วยทางใด
แม่นแม่น
แต่เพิ่นสิช่วยจั่งใดก็คือว่าทั้งสังคมมาไปบ่เช้าเพิ่นสิเอาทุนี่ไปประกวดต่อไว้ได้เราก็บ่ฮู้เนาะ
โอ
เออ
จักนำเพิ่น้ ก็เพิ่นเว้าในนั้นเด้
เอาเอาแล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่า
อื ม แม่นแม่น
อ่าคันว่า
เมียนำแม่ก็คือว่าแม่กับแม่เก็บเงินบ่อยู่เพิ่นสิว่าชีพได้เนาะ
เอา
อืมเพิ่นย้านเจ้าเก็บเงินบ่อยู่
ยังเก็บเงินบ่อยู่
โอ้
โอ
ยังมันเหี่ยมันหยัง้เนาะ
ยคนเฮามันก็ผิด
ยเนาะ
นี่ก็ได้
ผิดพลาดเนาะ
อืมไผสิ
อืม
ผิดพลาดนำนำเทื่อข่อยก็ยังเคยเฮ็ดเอาเงินเฮียข่อยก็เคยคือกัน
บ่เคยเงินเฮีย เป็นแม่เลยเนาะ
อ่าเพิ่นก็เพิ่นก็สิคิดหลายน้ำลูกน้ำเต้าแล้วก็ช่วงนั้นก็ชำนึงชะลือย่านพักผ่อนบ่เพียงพอแน่เนาะอืมคนเฮามันก็เมื่อยพี่น้องก็มีผิด
แม่อืม แม่น แม่นแม่นแม่น
พักผ่อนเพียงพอตื่นเช้ามารถบ่มื้อเว้น
พลาดกันได้ อ่า
ตื่นเช้ามาแบบไปซื้อเตาก็เริ่มยันเพิ่นมาแต่เช้ายันนึ่งข้าวชุกอายเพิ่นน่ะนะ
อ่า อันนั่นแหละพร้าวอันนี้ความพร้าวนี่
อืมอืม อ่าเห็นบอกของพระเนาะ
นึ่งข้าวชุกมาแล้ว
ผิดพลาด
ขึ้นมานึ่งข้าวให้คนตัวอยู่อายเพิ่นได้ว่านี่ไปซื้อ
แม่น
อ่า
แต่เช้าพอดีมืดชึมแล้วไปว่ะ
อืม
ผิดพลาดกันได้คนเราผิดพลาดกันได้
โอ้คือตอนแรกนี่เพิ่นสิมาให้เจ้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าย้านเจ้าถือบ่ได้ย้านให้เงินเฮียอีกติ
ว่าชัดแน่เนาะเพิ่นก็มาถือ
เออ
ผู้อ้ายก็นั่นแหละว่าคันเมียนำอ้ายก็บ่เฮียพุ่นนะอ้ายก็
อื ม
ผู้น้องชายคันเมียนำติงก็ดีเด้เด้บ่บ่เฮียบ่
บ่มันบ่นั่นดอกเนาะ
จักแหน่ว่าเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่
อ้ายเดี๋ยวพี่ชายก็ต้องเคยไป ต้องพลาดเคยเฮ็ดเฮียคือกันเนาะคนเฮามันต้องมี
อ๋อยันว่าเพิ่นอยากใช้จ่ายเนาะชื่อประเดะเพลงนัวมายัง
แม่นแม่น สิเป็นนัว
อืมเนาะถามเบิ่งเนาะก็เป็นกำลังใจให้
ตามเบิ่งตามเบิ่งกำลังใจทางเบิ่งเนาะ
จำว่าเพิ่นสิมามื้อใดหรือว่าเพื่อข่อยชื่อรถแล้วนี่ข่อยก็อยากไปเยี่ยมน้องเต้าได้ข่อยก็
เท่ากับไป
เจ้าสิไปบ่เขาว่าสิไปจักมื้อสองมื้อไปหาให้เพิ่น
ไปโถ อืมได้คือกัน
ในจังสิกลับมา
แม่น
อ่า หรือว่าบางเทื่อก็สิเห็นห้องน้ำแล้ว เนาะจังไปก็ได้
โดย แม่น
ไปก็ได้ ประมาณนั้น เอากะให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่สู้ๆ
โดย
อ่าเพิ่นสิเช้าอยู่ดอกไปปอฮัดพุ่นเลย
เช้าเช้า
อ่า ไปเฮาไปเวียกต่อบาดนี้เนาะ
โดยเนาะ
อ่าสบายดีเด้อแม่น้องเต้าเด้อ
สบายดีเลย อ้าว
อ่าพี่น้องเอ้ย
มันหาข้ามไม่รับไม่ด้วยอ่ะ
อ่าสาธุคือกันคือกันอ่ะ
สาธุ โทรกลับหาเพิ่นเด้อยันมีแนวจะพูดนำ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้ก็ได้ขึ้นไปคุยทั้งกับแม่น้องมะนาวเนาะอ่าเรื่องน้องมะนาวสิได้อยู่กับสาวกึมต่ออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์พังอ่าอาการน้องเพิ่นเนาะพี่น้องอ่าก็ได้บอกแม่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะก็โทรมากับเรื่องของน้องของน้ำก็คือสิอ่า หลังจากตู้ชิดเอารถมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็จะได้ขอตัวจบลงไว้เพียงเท่านี้เนาะว่ารอติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง。